สาม ข้อที่คนยังเข้าใจผิดเกี่ยวกับการสักคิ้วนะคะ หนึ่ง สักคิ้วที่ไหนก็เหมือนกัน ไม่เหมือนค่ะ เพราะว่างานสักคิ้วเป็นงานศิลปะ แปลว่ามีชิ้นเดียวในโลกและไม่สามารถทำซ้ำได้ช่างสักคิ้วแต่ละคนนะคะ ก็จะมีการออกแบบทรงคิ้ว แล้วก็การสักที่ไม่เหมือนกัน ถึงแม้ว่าจะเรียนจบจากสถาบันเดียวกันก็ตาม ในมุมของลูกค้านะคะ เวลาเลือกสักคิ้วก็เหมือนกับการเลือกชมงานศิลปะชอบผลงานของใครก็สักกับคนนั้นนะคะข้อสองอยากได้คิ้วแบบนางแบบในรูปแบบอยากได้คิ้วเหมือนเขาเป๊ะเลยเนี่ยสามารถทำได้ไหม ต้องบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้นะคะมีองค์ประกอบอื่นๆ บนหน้าเราที่ไม่เหมือนในนางแบบ เพราะฉะนั้นการที่เราจะเอาแค่คิ้วเขามาอยู่บนหน้าเรา แล้วคาดหวังว่าจะได้สวยเหมือนเขาเนี่ยเป็นไปไม่ได้นะคะ สิ่งที่ช่างทำได้ดีที่สุดนะคะ ก็คือการแกะทรงคิ้วออกมาค่ะว่าทรงคิ้วที่เอามาเป็นตัวอย่างเนี่ยมีความโค้งมากน้อยแค่ไหน หรือว่ามีความตรงความหนาความบางของคิ้ว สิ่งนี้เราจะแกะออกมาแล้วก็ทำให้ใกล้เคียงได้ แต่ไม่ได้แปลว่าช่างสามารถสักตามคิ้วตามแบบที่เอามาให้ดูเป็นตัวอย่างได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นไปไม่ได้ค่ะ ข้อสามก็คือสักทรงคิ้วตามทรงที่เขียนได้ไหมสำหรับการเขียนคิ้วเพื่อการแต่งหน้ากับการสักคิ้วไม่เหมือนกันเวลาเราแต่งหน้าเราจะเขียนคิ้วทรงอะไรก็ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นการเขียนตอนเช้าลบออกตอนเย็น แต่การสักคิ้ววันนี้ที่เราสักเนี่ยเราต้องคำนึงไปอีก สองถึงสาม ปีข้างหน้า เพราะว่ามันเป็นการสักแบบกึ่งถาวร อยู่บนหน้าเราหลายปี ทรงคิ้วที่สักเนี่ยจะไม่เหมือนทรงคิ้วที่ปกติเราเขียนในทุกๆวัน นอกจากลูกค้าเป็นคนที่เขียนทรงคิ้วสวยอยู่แล้ว และต้องการให้ทรงคิ้วนี้อยู่บนหน้าเรา หนึ่งถึงสอง ปี แบบนี้สามารถสักตามที่ลูกค้าเขียนได้ค่ะ แต่ถ้าเป็นคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับสายตาไม่ถนัดในการเขียนคิ้ว เขียนคิ้วไม่เป็น เราต้องออกแบบทรงคิ้วอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริง แล้วก็ต้องคำนึงถึงผลลัพธ์ในอนาคตด้วยว่าหางคิ้วจะตกไหมหางตาเราจะตกลงมาแล้วทรงคิ้วจะเป็นประมาณไหน เพราะฉะนั้นเนี่ยการออกแบบทรงคิ้วต้องทำร่วมกับช่าง แล้วก็ประเมินร่วมกับช่างค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้สำหรับคนที่ยังเข้าใจผิดเกี่ยวกับการสักคิ้วให้ลองทำความเข้าใจใหม่เพื่อประโยชน์ของคุณเองนะคะ